มีข่าวดีมาแจ้งสมาชิกของเราทุกคนค่ะ ว่าตอนนี้นะคะ บุญญวัฒน์ กรุ๊ปของเรามีสมาชิกอยู่กระจายหลากหลายอยู่ทั่วทุกภาคหลากจังหวัดนะคะ ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้เจอตัวกันบ่อยครั้ง แต่สิ่งหนึ่งที่พี่หน่อยจะพยายามออกมาแบ่งปันก็คือ แนวทางมุมมองการทำงานที่ให้ดีและเป็นประโยชน์ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่จะมามอบเติมเต็มให้กับกันและกันนะคะ เดี๋ยวไงรอติดตามนะคะ ตามแพลตฟอร์มต่างๆค่ะ เดี๋ยวความรู้ดีๆ จะออกมาแบ่งปันกันน้องๆกันนะคะ เป็นข่าวดีค่ะ วันนี้ตั้งใจมากๆเลย เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ฝากกดแบ่งปัน ฝากกดแชร์ให้กันไปเยอะๆเลยนะคะ เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนพ้องพี่น้องของเรา ชาวตัวแทนประกันชีวิตที่ปรึกษาทางการเงิน ทุกๆบริษัท ทุกๆค่าย ทุกๆทีมเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ มีความสุขจึงอยากแบ่งปันค่ะ แล้วพบกันนะคะ